สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เขายอมจำนนกับคุณคนเดียวนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาเช็ค Energy วันนี้กัน จะเกินไหม <laughs> ไม่ขาดก็เกิน <laughs> ตัว D นะคะ ตัวแรกตัว 2 ตัว I ตัว T ค่ะ C นะคะ P E ค่ะ 6 แล้วเนาะ ใช่ไหม อ่ะ 7 อุ๊ย ครบ อุ๊ย ไม่ใช่สิ เรา รับแค่ 7 H นะคะ ขออภัย อ่ะ ตัวอักษรนี้จะอยู่ในชื่อในนามสกุลของคุณนะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคุณนะ มาค่ะ มาเช็ค energy กันหน่อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาดูซิว่าคุณคิดยังไงกับเขา หรือว่ารู้สึก หรือว่ามีอะไรพลังงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับเขาเนาะ มาดูความรู้สึกคุณ แล้วก็อันนี้ความรู้สึกกับเขานะคะ random วันนี้เนาะ ว่าทำไมเขายอม แต่เดี๋ยวมาดูของคุณก่อน โอ้ my god ว้าว เราอะกำลังนึกอยู่ว่าเป็นแบบเป็นคนที่ผ่านไปแล้วหรือยังไงอะไรยังไง แต่ว่าดูเหมือนกับว่า น่าจะมีอนาคตด้วยกันนะคะ อาจจะแบบเป็นคนคุยเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อยากได้อีกสักใบหนึ่ง แปลกจังเลย โอ้ my god แน่นอนเลย แน่นอน แน่นอน แสดงว่า เราว่า you happy อะกับคนนี้นะ happy มีความสุขเลยแหละ รู้ว่าเสี่ยงแต่ว่า happy ที่จะลองนะคะ แต่ความรู้สึกหนึ่งที่เราชอบมากๆนะ เราชอบตรงที่ว่า ต่อให้คุณรู้สึกดีกับคนคนนี้แค่ไหนอะ คุณไม่ได้เอาตัวเอาใจไปผูกขากับเขาไว้ ความหมายของคุณก็คือ มันเป็นฟีลของคนที่มีความสุขกับตัวเองมากอะ หรือว่าอย่างน้อยเนี่ย เรื่องราวบางอย่างที่เกิดขึ้นในอดีต ความเสียใจอะไรใดๆอะ มันมีการฮีลใจบ้างแล้วส่วนหนึ่ง มันเป็นการ ที่คุณกำลังจะเริ่มความสัมพันธ์กับใครสักคนเนี่ยมี relationship กับใครสักคนโดยที่ตัวของคุณเองมีความสุขก่อนมีความเติมเต็มในใจของตัวเองก่อนอย่างแท้จริง คุณแทบไม่ได้มองหรือไม่ได้สนใจเขาเลยนะหรือดีไม่ดีตอนที่เจอกันนะไม่ใช่ตอนที่คุณอยากได้แฟนอยากมีแฟนนะแต่ไม่ได้แปลว่าโหปิดประตูเลยไม่เอาไม่ใช่นะคืออาจจะแบบ ก็เปิดใจแต่ไม่ได้ถึงขั้นกับว่า มองหาแฟนอะไม่มันไม่ได้เป็นฟีลแบบว่าฉันอยากมีความรักฉันไม่อยากอยู่คนเดียวฉันเหงาอะ จริงๆมันเกือบจะเป็นตรงกันข้ามด้วยซ้ำมันเป็นฟีลที่กำลังสนุกกับตัวเองนะคะรู้สึกดี กับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่หรือว่ามีเรื่องบางอย่างที่คุณยุ่งวุ่นวาย ซึ่งเป็นเรื่องของตัวคุณเองอะค่ะจะเป็นครอบครัว หรือว่าการงานหรือว่าทำธุรกิจหรือทำอะไรบางอย่างอะซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวคุณเป็นหลัก เป็นคนที่แบบว่าณช่วงเวลานั้นอะ ใจคุณอยู่กับตัวเองเยอะ อยู่กับตัวเองเยอะไม่ จะบอกว่าพื้นเพก็ไม่ได้เป็นคน ไม่ใช่สายติดแฟนจ๋าๆไม่ได้เป็นสายแบบ ไม่ได้เป็นสายที่ ชอบให้มีคนอยู่รอบๆตลอดเวลาคือเป็นทรงแบบอยู่คนเดียวได้ มีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งใครนะคะส่วนใหญ่จะพึ่งตัวเองด้วยซ้ำพึ่งตัวเองบางคนชอบเดินทางด้วยนะชอบเดินทางชอบพึ่งตัวเอง คืออารมณ์เหมือนมี feel มีโลกของตัวเองอะ happy มากกับโลกใบนี้ด้วยนะ ความน่ารักก็คือยิ่งเป็นคนที่เขามี เรียกอะไรดีวงจรวัฏจักรที่แบบมีความเป็นตัวเองแน่นหนาหรือแข็งแกร่งอ่ะมันจะดึงดูดผู้คนนะ energy แบบเนี้ย มันเป็น energy ของแบบ คนเขาจะสัมผัสได้นะว่าแบบ เข้าไปอยู่ใกล้แล้วใจไม่หม่นหมองอ่ะเรารู้สึกแบบนั้นนะเหมือนกับว่า คุณจะไม่ไปฟาดใครอ่ะไม่ได้เป็นอารมณ์แบบว่า เข้ามาเยียวยาฉันหน่อยสิหรือว่าเข้ามา ทำให้ฉันหายเหงาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นทรงนั้นอะ ทรงเข้มแข็งดูแลตัวเองได้มีความสุขแต่ความสุขเนี่ยคีย์เนี่ยชัดเจนมีความสุขในตัวเองมากๆรู้เป้าหมายในตัวเองค่อนข้างชัดนะคะ ค่อนข้างชัดแล้วก็แบบ enjoy กับชีวิตอะลันลานะแล้วก็แบบ เปิดโอกาสให้กับตัวเองเสมอเลยนะเปิดโอกาสในแง่ที่ว่า ไม่ปิดกั้นกับความรักก็ได้นะคือเคยผิดหวังก็จริงแต่ก็ไม่ได้เอาความผิดหวังครั้งก่อนมาขู่ตัวเองครั้งนี้หรือ เอามาทำให้ใจห่อเหี่ยวนะคะหรือว่าเอามาตั้งแง่กับความรักที่จะเกิดขึ้นครั้งต่อไป เป็นคนกำลังใจดีมากเลยนะ พลังงานดีดี มีแววว่าจะได้เจอคู่รักทางไกลหรือบางคนจะเป็นคู่รักต่างชาตินะเนี่ย มีแต่ไพ่เดินทางทั้งนั้นเลย หรืออาจจะแบบมีความแตกต่างก็ได้ค่ะ แตกต่างจากสิ่งที่ตัวคุณเป็นอยู่แบบ โลกของคุณกับเขาไม่เหมือนกัน บางคนเป็นสายแบบ adventure อะไรเงี้ย คุณอาจจะเป็นสาย bookworm ชอบอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ได้เนาะ เป็นคนตรงกันข้ามกันแบบนี้ก็ได้นะคะ มันมีความแตกต่างอะไรบางอย่างค่อนข้างเยอะ มันมีกระบวนการเรียนรู้แบบเยอะเลยแหละ มาดูทางเขาบ้าง Interesting ฮะ watering cans น่าสนใจ interesting เรามีความรู้สึกว่า มันอาจจะเป็นเพราะคุณมี energy แห่งความเข้มแข็ง แข็งแรงดูแลตัวเองได้ก็ได้นะคะ feel อันเนี้ยเรามีความรู้สึกเหมือนแบบ ทำไมเขาเหมือนแบบ เหมือนการมีคุณไปเติมเต็มอะไรบางอย่างในชีวิตเขาอะค่ะ เหมือนคุณ การที่คุณเข้าไปในชีวิตของคนคนนี้ทำให้เขายกระดับอะไรบางสิ่งบางอย่างมากขึ้น แล้วก็ ที่คุณอาจจะคิดว่าคนนี้เข้ามาช่วยคุณในบางสิ่งบางอย่างนะ หรือมา support มาอะไรใดๆทางใจทางความรู้สึก หรือจะอะไรก็ช่างอะ กลับกลายเป็นว่าลึกๆแล้วอะ คุณเป็นฝ่ายที่ช่วยเขามากกว่าที่เขาช่วยคุณอีก โดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึกนะ คนที่เหมือนแบบ คือ ถ้าคุณเคยแตกหักหรือว่า เขาเรียกอะไร เจอความผิดหวังอะไรบางอย่างมาในชีวิตอะ ถ้าคุณคิดว่าตัวเองเจอมาหนักหน่วงนะ อีตาคนนี้เจอแบบอึบอึบเลย คือแบบเจอจนพูดไม่ออกอะ เจอจนจุกอะ เจอแบบ เจอจนเขา เฉยชาไปแล้วอะ เฉยชาจน เกือบจะไม่รู้สึกรู้สาไปซะแล้ว เกือบที่จะสิ้นศรัทธาในความรักไปซะแล้วนะคะ เขาอาจจะปากแข็ง เขาอาจจะไม่ได้พูดอะไร ไม่ได้บอกคุณนะว่าเขามีปัญหาอะไรนู่นนี่นั่นนะ แต่ว่า มันเป็น energy ของเขาที่ไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ ในตอนแรกนะ ไม่ได้แปลว่าทั้งหมดแล้วตลอดไปเขาจะเป็นแบบนี้นะ คือเหมือนแบบเป็น energy ของคนใจบางอะ ใจบาง เจอเหตุการณ์แล้วเขาเปราะบาง แต่ว่าเขาไม่ได้เกิดกระบวนการเยียวยา แต่การที่เขาได้มาเจอคุณเนี้ย มันทำให้กระบวนการนั้นอะหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันถูกละเลยไปเนิ่นนานอะ มันกลับมามีการดูแลอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าตัวคุณจะรู้ตัวหรือไม่นะ ความสดใสของคุณนะก็ไปฟื้นคืนชีพบางสิ่งบางอย่างที่มันแห้งตายมานานแล้วอะ คุณก็ไปรดน้ำให้มันแบบทีละหยดทีละหยดค่อยๆให้มันฟื้นขึ้นมาเนาะให้มันกลับมาสดใสได้ อีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งที่คุณทำคุณไม่ได้โยนไปให้ทีเดียวนะ มันสะสมทีละเล็กทีละน้อยอะ เราคิดว่ามันเป็นความเป็นตัวของตัวเองของคุณมากกว่า ไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ย คุณไปศึกษาไปหาเทคนิคอะไรมาไม่ใช่นะ มันเขาเรียกอะไร มันเป็นการทำให้แบบไม่ประดิษฐ์ มันเป็นตัวคุณนั่นแหละ คือแบบฉันก็สดใสเบอร์นี้เนาะ มีความสุขในชีวิตเบอร์นี้ หรือว่า มันเป็นไปได้ทั้งสองอย่างว่าชีวิตคุณเจอมันหนักอะหนักจนรู้ว่า จะพลิกใจยังไงให้สดใส หรือคุณโชคดีจริงๆอะได้รับอานิสงส์จากอะไรบางอย่างจากครอบครัวที่ดีจากใครบางคนที่เคยรักคุณมากๆแล้ว เมล็ดพันธุ์อันนั้นน่ะ มันส่งอานุภาพแบบทะลุทะลวงอะทิ่ม แทงใจ แต่มันเป็นการทิ่มแทงใจที่ดีนะ เขาแพ้รอยยิ้มคุณมากๆ เขาแพ้ความสดใสของคุณมากๆ เขาแพ้ความเชื่อมั่น ของคุณมากๆเลย และเขาก็รักความงอแงในตัวคุณด้วย <laughs> อันนี้เราชอบ <laughs> มันเป็น feel support ซึ่งกันและกันเนาะ แพ้ใจ แพ้คนทรงนี้ <laughs> มนุษย์ฝั่งนี้แพ้คนทรงนี้ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยฝันไว้เนาะ ว้าว ดูสิ ว้าว Butterfly นะคะ คุณเปลี่ยนชีวิตเขาไปเลยอะ ดูดิ โหยชื่นใจอะ ขนาดอ่านยังชื่นใจเลยอะ แล้วคนที่ได้รับจริงๆจะชื่นใจขนาดไหน ลองนึกถึงตัวคุณเองก็ได้เนาะ เราว่าในชีวิตคนเรามันต้องมีสักครั้งที่มันหดหู่ มันห่อเหี่ยวอะ แล้วมันแบบสิ้นความหวังอะ เราจำได้ไหม ใครก็ไม่ ถ้าเคยมีใครให้โอกาสเรานะ หรือทำให้เรารู้สึกดีนะ โมเมนต์นั้นนะจำไม่ลืมเลยเนาะ เหมือนเขาเรียกอะไรอะ เวลาเราลำบากแล้วใครอยู่เคียงข้างเราหรือใครหยิบยื่นอะไรให้เราอะ มันซึ้งมันอินเนาะ การที่คุณเข้ามาเปลี่ยนชีวิตเขาไปอย่างที่ไม่เคย เกิดขึ้นมาก่อนเลย แล้วก็จะไม่เกิดขึ้นอีกนะคะ เหมือนแบบ ฟื้นจากคนที่หลับไหลให้ตื่นมาเป็นคนที่ดีแล้วก็มีศักยภาพ อีกครั้งหนึ่งอะ คือเขาไม่ได้เป็นคนที่แย่อะไรมากมายนะ เป็นคนที่ดีเลยแหละ แต่เป็นคนที่เคยดีแล้วเหมือนแบบ พอเจอเรื่องไม่ดีในชีวิตเยอะๆ แล้วแบบ เขาเรียกอะไรอะ เหมือนสูญสิ้นศรัทธาถอดใจนะคะ เจอความไม่ดีหนักเข้าหนักเข้าก็เลยแบบไม่ดงไม่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไหนๆก็เจอขนาดนี้แล้วก็เลวมันไปซะเลยอะไรอย่างเงี้ย แพ้เนาะ แพ้ทางกิเลส แพ้ทาง มารผจญชีวิตนะคะ คุณกลับมาเปิดตากลับมาชุบชีวิตให้เขาอีกครั้งนึงกลับมาเขย่า เขย่าให้เขาเห็นว่าไม่นะ ความดี ความดีคือความดี <laughs> พูดเหมือนกำปั้นทุบดินนะ ความดีคือความดี ความดีเป็นสิ่งที่ไม่ตายเห็นไหม ยูก็ชอบไอที่ไอเป็นคนดีไม่ใช่หรอ แล้วยูจะอยากเลิกเป็นคนดีทำแมวอะไร <laughs> อย่าเล่นนะคะ มันเป็นความสดใสและสวยงามในใจอีกครั้งหนึ่งเนาะ เราว่า เขาอะมีศักยภาพอยู่แล้ว พอได้คุณมาปัดฝุ่น นิดปรับฝุ่นหน่อยชุบชูใจเขาขึ้นมาค่ะ เขาก็กลับมาสวย และงดงามได้อีกครั้งหนึ่ง เขาเป็นคนใจดีนะ คนเนี้ยเป็นคนใจดีเป็นคนที่มีความสุข เพียงแต่เหมือนแบบ มันอยู่ผิดที่ผิดทางอะ แสงแดดส่องไม่ถึงฝุ่นเข้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีคนดูแล พอวันที่ได้มาเจอคนที่ ใส่ใจดูแลจริงจังอะ มันก็มีกำลังใจในการหยัดยืนขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเนาะ เป็นความสวยงามนะคะ ที่แบบมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตแล้วเขามาช่วยปรับปรุงให้เราดีขึ้นเนาะ แลกกันนะ สองคนแลกกันคนละอย่าง เขาก็ทำอะไรบางอย่างให้กับคุณ คุณก็ทำอะไรบางอย่างให้กับเขา แต่มันเป็นความสวยงามของคนสองคนที่แบบ ชวนกันดีอะ ชวนกันดี ชวนกันทำเรื่องดีๆ แล้วมันมาจากความรักนะ ไม่ได้แบบ เสแสร้งหรือว่ามี hidden agenda อะไร ดีอ่ะ <laughs> ชื่นใจ โอ้ย Harvest Harvest <laughs> สำหรับบางคนถ้าแบบ คุยกันมาสักพักหนึ่งอะ น่าจะรู้ว่ากว่าจะทำให้เขากลับมา ดีขนาดนี้หรือว่ามันมีช่วงเวลาที่ต้องรอให้เขาเกิดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ตัวเองนะคะ แต่ทำแล้วว่ามันคุ้ม เราว่าทั้งสองฝั่งเลยนะ เป็นฝั่งที่แบบเหมือนสอนงานหรือให้บทเรียนซึ่งกันและกันนะ ตัวคุณนะก็ต้องเรียนรู้กับ บทเรียนของคนคนนี้อย่างหนักหน่วง แต่ว่าทั้งคนทั้งคู่เนี่ย จะเข้ามาบวกกันนะคะ เข้ามาบวกกันก็คือหลังจากที่ต่างคนต่าง ปรับปรุงอะไรบางอย่างแล้วเนี่ย มันเหมือนการกลับไปทำงานกับใจอีกครั้งหนึ่งเนาะ การทำงานกับใจนี่ไม่ใช่ทำหนเดียวแล้วจบนะ ต้องใช้เวลาใช้ความสม่ำเสมอ ใช้ความมั่นคงนะคะ แต่ด้วยความเชื่อของคนทั้งคู่อ่ะ มันก็ทำให้ อุปสรรคอะไรก็ไม่รู้แหละ ความยากลำบากอะไรไม่รู้แหละ ที่คุณสองคน จะต้องไปเจอ มันจะจัดการอย่าง สำเร็จอะแล้วก็จะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยนะ เรามีความรู้สึกว่าเขาเชื่อมั่นมากๆนะคะ เขาเชื่อมั่นมากๆว่า ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขชีวิตเขาจะเจออุปสรรคอะไรอะถ้ามีคุณอยู่เคียงข้างอะเขาผ่านได้ทุกเรื่องนะคะ แล้วก็เขาก็มีความคาดหวังในตัวเองด้วยที่จะพาคุณผ่านไปในทุกๆอุปสรรค คือเราไม่พูดถึงความสุขเนาะ ความสุขเนี่ยมีเขาอยู่เคียงข้างอยู่แล้วนะคะ แล้วสิ่งใดที่เป็นความสุขในชีวิตของคุณนะ เมื่อไหร่ที่เขาพร้อม เมื่อไหร่ที่เขา support ได้ทำให้ได้ เขาก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนนะคะ เพื่อให้คุณมีความสุขนะ เรามองว่าคุณก็มี คือคนสองคนเนี้ยเจตนาดีทั้งคู่เนาะ เจตนาที่ มันเป็นความรักที่ มีกิเลสน้อยอ่ะ เราจะไม่พูดว่าไม่มีกิเลสเลย มีกิเลสน้อยหน่อยเนาะ เราก็จะเห็นอกเห็นใจอีกฝั่งหนึ่งอะมากกว่า ตัวเองสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เป็นทีมที่ support กันดี ช่วยกันทำมาหากินทั้งคู่เลยนะ ถ้าเจอกันตอนแรกอะยังไม่มีฐานะเท่าไหร่คบไปคบมาเรื่อยๆจะร่ำรวยขึ้นทั้งคู่เลยนะคะ จะพากันไป มีโชคมีลาภในเรื่องของการงานการเงินนะ ชีวิตจะไปสมบูรณ์แต่จะต้องใช้เวลานิดนึงจะต้องแบบ เหมือนผ่านโจทย์กันไปสักหน่อยอะแต่ถ้าผ่านได้อะ บอกเลยว่าบางคนอาจจะได้ทำธุรกิจร่วมกันเนาะหรือว่าบางคนอาจจะแยกไปทำในเรื่องของตัวเองแต่แบบ ฐานใจ support มันดีมากๆคุณจะต่อยอดในเรื่องงานง่ายนะคะหรือว่าต่อให้ทำงานกับคนคนนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรคือบางคู่ทำงานด้วยกันไม่ได้ต้องแยกแต่คู่เนี้ยทำงานได้ไม่มีปัญหาหรือต่อให้แยกกันทำงานอ่ะ มันมีแรงขับดันที่ดีมันจะทำให้ความสำเร็จเนี่ย เรียกว่าทวีคูณก็ได้เนาะ เรียกว่าทวีคูณก็ได้มันมีแรงขับดันที่ดีมันมีความปรารถนาที่ดีนะคะ ปลายทางเนี่ยมีความสุขรออยู่ทั้งคู่เลย โอเค น่าจะอีกสักใบหนึ่งใบสุดท้ายเนาะ เราจะบอกว่า พี่ไพ่บอกเป็นในๆนะคะทำนองที่ว่า ความฝันใดก็ตามของคุณนะไม่แน่ใจว่าจะออกนอกเรื่อง topic อันนี้ไปนิดนึงไหมความฝันใดก็ตามของคุณเนี่ยจะมีคนคนนี้เป็นแนว support นะคะหรือว่าคนคนนี้จะมีส่วนร่วมทำให้ความฝันบางอย่างของคุณนะ เกิดขึ้นจริงในชีวิตนะคะแล้วถ้าเรามาสรุปกันใน random วันนี้ถามว่าทำไมเขายอมเนาะทำไมเขายอมดูง่ายๆค่ะว่ามันน้อยคนมากเลยที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเขาแล้วเจอเขาในเลเวลที่มันไม่ได้สูงมากทุกคนก็จะเดินผ่านไปไม่ได้อยากมาลำบากด้วยหรือว่าไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวที่เขามีหรือว่า ไม่ได้มีความจริงใจที่ อยากจะให้อะไรบางอย่างแต่ส่วนใหญ่เหมือนอยากมาเอาผลประโยชน์อะไรจากเขามากกว่าเท่าที่เขาเห็นเนาะ แล้ววันที่คุณอยู่เคียงข้างเขาในวันที่แบบ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ดูสภาพก็ไม่ค่อยได้ความเป็นผู้เป็นคนก็ไม่ค่อยมี จิตใจก็ยังไม่ได้แบบเซ็ตตัวดีมากอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันฟันฝ่ากันมาจนเขาเข้มแข็งยืนได้อยู่ได้มีความสุข ขนาดนี้เนาะหรือจนกระทั่งแบบเขาเปลี่ยนตัวเองไปเป็นคนใหม่ เรามองว่า เขามองแล้วคือเขาก็ต้องยอมใจแหละว่า เราคิดว่าเขาไม่น่าจะเจอคนแบบนี้มาก่อนด้วยซ้ำก็น่าจะมีคุณคนเดียวที่แบบ รักเขาแบบประคองจากคนที่ดูไม่ได้จนค่อยๆทำให้แบบ มีกินมีใช้อยู่ได้มีศักดิ์ศรีเหมือนคนอื่นหรือว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนคนที่เห็น หนังเรื่องอะไรนะเงาะป่าไหมที่แบบว่ารูปภายนอกเป็นเงาะแต่คุณสามารถเห็นเนื้อทองของคนคนนี้ ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นแล้วเราคิดว่าเขาก็น่าจะพิสูจน์มาด้วยตัวของเขาเองแล้วว่าเขาก็ไม่เจอใครที่เห็นเนื้อทองของเขาหรือเขาก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเขาว่าเป็นเนื้อทองคือแบบ ถ้าผู้คนเอาเปรียบเขามาโดยตลอดอ่ะเขาก็น่าจะมีแนวคิดที่แบบ ผู้คนก็เป็นแบบเนี้ยเจอใครใครก็จะต้องเอาเปรียบเขาหรือว่าเขาคงไม่เจอความรักที่แท้จริงหรอกคงไม่มีใครสนใจคนที่ อยู่ในเลเวลประมาณนี้อะไรอย่างนี้คือทรงนางอ่ะนางจะความมั่นใจในตัวเองไม่ค่อยเยอะอาจจะภายนอกจะดูเป็นสายมั่นนะแต่ว่าลึกๆแล้วไม่ค่อยมั่นใจ แต่คุณนี่แหละเข้ามายกระดับจิตใจมาปัดฝุ่นมาทำให้เขาดูดีมีกำลังใจมากขึ้นแต่มากมายไปกว่านั้นน่ะคือแบบ คุณเข้ามาทำให้ใจเขาสะอาดอะเขาสะอาดเข้ามาล้างบางสิ่งบางอย่างที่มันเคยสกปรกอะเข้ามาทำให้กับใครบางคนให้เขาเห็นคุณค่าตัวเองอะให้เขารู้ว่าเขาเป็นที่น่ารักขนาดไหนแล้วก็แบบในชีวิตเขานะมีคนอีกหนึ่งคนคนแปลกหน้าเนี้ย รักแล้วก็เป็นห่วงเขาสุดๆเลยเหมือนกับครอบครัวหรือไม่ต่างกับ คนที่ รักเขาที่เป็นสายเลือดเขาหรอกมันจะมีไอ้คนแปลกหน้าคนนี้แหละที่แบบ เข้ามาห่วงใยดูแลเขารักเขาจริงๆนะคะแล้วก็ ไม่ยอมปล่อยเด็ดขาดเลยจะให้เขาอยู่ในสภาพสภาวะแบบนี้นะคะคอยขัดเกลาไปเรื่อยๆนะคะขัดเกลาดูแลไปเรื่อยๆสนับสนุนเขาไปเรื่อยๆจนเขาแบบมีปีกเป็นของตัวเองอะเป็นลมใต้ปีกให้กับเขาอย่างแท้จริงอะ เรามองว่าเขาฟันธงเลยว่าเขาจะไม่เจอใครแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ก็คือเหตุผลเนาะ เหตุผลเลยที่ เขายอมคุณนะคะเพราะไม่มีใครให้เขาระดับนี้เบอร์นี้อีกแล้วแน่นอน บอกด้วยว่าการเจอกันครั้งนี้คนลักษณะแบบคุณเนี้ยเจอได้รอบเดียวนะ หมายความว่าจะไม่เจอแบบนี้อีกด้วยนะคะแต่เราคิดว่าเขารู้ซึ้งดีนะรู้ถึงคุณค่าที่ตัวคุณได้ทำให้กับเขาเป็นอย่างดีเลยไม่ใช่ว่า เขาเรียกอะไรอะมาทำให้ดีขึ้นสุขสบายแล้วไปหาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นนะคะคนนี้รู้คุณค่าอยู่นะ เขาชื่นชมในงานหนักที่คุณทำงานหนักก็คือการขุดเขาขึ้นมานี่แหละเนาะขุดขึ้นมาปัดธงปัดทอง ทำให้ตัวเขาดีขึ้นมีคุณค่ามากขึ้นยกระดับทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ได้ทำไปเพื่ออะไรเลยรักแล้วก็หวังดีแล้วก็ห่วงใครบางคนอย่างแท้จริงอยากเห็นเขามีความสุขดีเท่านั้นเอง นะคะ อ่านแล้วชื่นใจ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบ๊าย